สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของไทยกับเขมรกันต่อนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องลิซ่าซึ่งมักจะโดนพาดพิงจากทางฝั่งเขมรเรื่อยๆ ตอนนี้ก็บอกว่าเว้ยลิซ่าเป็นคนเขมรอะไรต่างๆนานา แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าลิซ่ามีความเคลื่อนไหวที่ไรเนี่ยทางฝั่งคนดังของเขมรเขาก็อาจจะอยากอยากมีแสง อยากจะพาดพิง หรืออยากจะพูดถึงเพื่อให้ทางฝั่งไทยเนี่ยได้รับทราบว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีการมาโพสต์มาคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาพูดง่ายๆว่าก็อยากมีกระแสแหละ หรือเขาอาจจะอยากอาจจะไม่ชอบจริงก็เลยออกมาพูดถึงแต่แน่นอนนะครับว่าเป็นการพาดพิงศิลปินไทยเนี่ยทุกครั้งที่มีแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวล่าสุดนะครับคนนี้เลย <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้จักว่าดังหรือว่าอะไรแค่ไหนแต่ว่ากันว่าชื่อวานนิล่าซึ่งเป็นนักร้องสาวแล้วก็เป็นพิธีกรของทางเขมรเขามีการพูดถึงลิซ่าแบบไม่ไว้หน้าเลยครับโดยการพูดถึงความรู้สึกแบบตรงไปตรงมาว่าไม่ชอบหน้าลิซ่ามานานแล้วพร้อมพาดพิงถึงประเด็นเรื่องของการแต่งกายที่มองว่าเป็นการหยิบยืมสไตล์เขมร <laughs> เอาเอาอีกแล้วนะครับไปยืมสไตล์ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ คือทางลิซ่าเนี่ยก็เพิ่งมีประเด็นในเรื่องของทททที่มีการทำลักษณะเป็นโปสเตอร์โฆษณาซึ่งไม่ใช่ความผิดของลิซ่าหรืออะไรแต่อย่างใดนะแต่ว่าเขาบอกว่าภาพมันเนี่ยทททเหมือนทำไม่สวยก็เลยมีทางชาวเน็ตอะไรต่างๆมีการตกแต่งภาพหรือทำภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยแก้ให้ดีขึ้นจนไปไปมาๆเป็นกระแสซะอย่างนั้นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละโดยความที่ลิซ่าเป็นคนดังนะครับทางเขมรเขาก็มีการพูดถึง โดยต้นตอของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรไอ้ที่ล่าสุดเลยนะครับก็คือกระแสในโซเชียลที่มีผู้ใช้นำภาพลิซ่าในชุดสีขาวไปเปรียบเทียบกับการแต่งกายของหญิงชาวเขมรก่อนจะลุกลามไปสู่การกล่าวอ้างว่าลิซ่านี่กำลังเลียนแบบวัฒนธรรมเขมรรวมถึงคอมเมนต์เสียดสีว่าลิซ่าไม่ใช่สัญลักษณ์ของไทยแต่เป็นเพียง ศิลปินเคป๊อปทั่วไปเท่านั้น ตัวของสาวเขมรวานนิล่าก็แสดงท่าทีเห็นด้วยกับกระแสดังกล่าวและออกมาตอกย้ำโพสต์ตอกย้ำความรู้สึกส่วนตัวส่งผลให้แฟนเพลงของทางฝั่งเขมรเนี่ยไม่พอใจคือไม่พอใจลิซ่านะครับถึงขั้นประกาศยุติการสนับสนุนผลงานเดี่ยวของลิซ่าเอาจริงเขาก็คงไม่เคยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเขาบอกไม่สนับสนุนอาจจะอาจจะแอบสนับสนุนอยู่ก็ได้ก็แล้วแต่เขาคือส่วนใหญ่คนเขมรเนี่ยพูดตรงข้ามอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่สนับสนุนเนื่องจากมองว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งระดับประเทศที่ลามมาถึงรสนิยมส่วนบุคคลงานนี้ก็เป็นไปตามนี้นะครับจะจบง่ายหรือจบยากไม่ทราบแต่แต่ว่าเรื่องของคนดังของทางฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็นบัวขาวลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบโดนพาดพิงอยู่ตลอดอันนี้ก็เป็นฝีมือการตัดต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เป็นภาพสวยๆแหละ ไม่แน่ใจว่าไหนต้นฉบับหรือว่าไหน เอ ไอ นะครับแต่ว่าก็ออกมาสวยทุกรูป ภาพนี้ก็สวยนะครับน่าจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยสำหรับที่นี่ ส่วนคนนี้นะครับวานนิล่านี่ทางแฟน เอฟ ซี ของทางลิซ่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ในประเทศหรือต่างประเทศเขาก็มองว่าถ้าทางจะหิวแสงแหละก็เป็นไปตามนั้นครับแล้วแต่มุมมองคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ